บิ๊กเซอร์ไพรส์โหนกระแส เปิดตัว แจ็คสันหวัง เขยไทย เตรียมตัวเกาะติดหน้าจอ รายการ โหนกระแส วันนี้สร้างความฮือฮาตั้งแต่ต้นรายการเมื่อพิธีกรฝีปากกล้า พี่หนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยได้เปิดตัวแขกรับเชิญสุดพิเศษที่ทำเอาหลายคนถึงกับต้อง ขยี้ตา รอดู รายงานข่าวระบุว่าแขกรับเชิญปริศนาในวันนี้คือศิลปินระดับโลก แจ็คสันหวัง ซึ่งเป็นที่รักของแฟนๆทั่วโลกและเป็นที่รู้จักในอีกบทบาทหนึ่งที่หลายคนอาจคาดไม่ถึงนั่นคือ เขยไทย ผู้ที่มาพร้อมเรื่องราวชีวิตเบื้องลึกเบื้องหลังที่อัดอั้นตันใจมานานและพร้อมที่จะเปิดใจพูดคุยทุกประเด็นแบบไม่มีกั๊กในรายการ แต่แล้วความเซอร์ไพรส์ก็ทวีคูณขึ้น เมื่อกล้องได้แพนไปยัง แจ็คสันหวัง ที่นั่งรออยู่ข้างๆพิธีกรสาวมากความสามารถเซนเมจกาที่เตรียมพร้อมทำหน้าที่ล่ามแปลภาษาการปรากฏตัวของเขาในรายการ โหนกระแส ครั้งนี้สร้างความสงสัยและตื่นเต้นให้กับผู้ชมอย่างมากว่าเขาจะมาเปิดใจในประเด็นใดเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวในฐานะ เขยไทย การโคจรมาพบกันของ แจ็คสันหวัง ในบทบาท เขยไทย ผู้ที่อ้างว่ามีเรื่องราวอัดอั้นตันใจและพี่หนุ่ม กรรชัยในรายการ โหนกระแส วันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งตอนที่พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง แฟนๆต่างรอติดตามอย่างใจจดใจจ่อว่า พี่หนุ่ม จะเปิดประเด็นอะไรและเรื่องราวที่ แจ็คสันหวัง ในฐานะ เขยไทย ต้องการจะเปิดใจนั้นคืออะไรต้องติดตามชมกันอย่างใกล้ชิด เพราะโหนกระแสวันนี้มีอะไรให้เซอร์ไพรส์แน่นอน มาฟังความคิดเห็นจากทุกคนในคอมเมนต์กันเถอะ อาจมีอะไรที่เราคิดไม่ถึงก็ได้นะ คอมเมนต์แรกกล่าวว่าพี่แจ็คมาอยู่ไทยนานเลยรอบนี้หิวทุเรียนไหมคะเรียนเชิญที่บ้านนะคะพร้อมเสิร์ฟทั้งสวนเลยค่ะ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าชายเดียวที่ทำให้ป้าอยากมีชีวิตอยู่ต่อเพื่อสงกรานต์ปีหน้าแจ็คสันหวังฉันก็หวังเหมือนกันฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเมียผมบอกโทรหาพระอินทร์สั่งให้พระกาฬย่นเวลาปี69มาเดือนหน้าเลยได้ไหม คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเฮียแจ็คปีหน้าสงกรานต์เฮียไม่รอดแน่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 โดนแป้งเต็มตัวแน่รอค่ะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเล่นน้ำสงกรานต์ต้องถอดเสื้อเราต้องไปฟิตหุ่นแล้วล่ะจะได้ถอดเสื้อเล่นน้ำกับพี่แจ็ค คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าขอคนละวันกับพี่จองคัลแลนนะเล่นวันเดียวกันใจไม่ดี คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าปีหน้าฉันกลับไทยเป็นเล่นสงกรานต์กลับพี่แจ็คหลังจากไม่เคยกลับไทยช่วงสงกรานต์มาเกือบ20 ปี